ก็ จริงๆต้องบอกว่าดีใจตั้งแต่แรกแล้วนะคะที่วันนี้มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ้าวแฟนคลับร้องตามอีก เออ
ก็ <laughs> จริงๆก็อยากจะพูดอะไรเยอะมากเลยนะคะเพราะว่า มันก็จริงๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่ คือเจนนี่ก็อึดอัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ปีนี้ก็เป็นปีที่เป็นปีแห่งความเปลี่ยนแปลงของเจนนี่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ <laughs> คือ เจนนี่ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ยังรักแล้วก็แบบ พร้อมที่จะยืนเคียงข้างเจนนี่ในวันที่เจนนี่รู้สึกว่าเจนนี่ต้องการใครจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ <laughs> ขอบคุณที่เข้าใจนะคะแล้วก็ <laughs> ขอบคุณสำหรับน้ำใจแล้วก็ความเข้าใจที่ ยังมีให้เจนนี่ตลอดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ๊ยตายแล้ว ด้านล่างก็ปาดน้ำตาไปด้วย
ก็ ต้องบอกว่า คือ ที่ผ่านมามันก็เหมือนกับแบบ เราก็ได้แต่พูดว่ารักอะค่ะ คือบางครั้งความรักเนี่ยมันต้องใช้เวลาแล้วก็ความเข้าใจจริงๆ แต่ว่าวันนี้เจนนี่รู้แล้วอะว่าแบบ ความรักที่แบบ ทุกคนมีให้แฟนคลับมีให้อะไรอย่างเงี้ย ก็ เป็นอะไรที่ทำให้แบบ
โอ้ย
เป็นกำลังใจในการทำงานของเจนนี่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ต้องขอบคุณจริงๆอะ คือ ยังไงอะก็ <laughs> ตายแล้ว โอ๊ยตายแล้ว บางครั้งมันก็ไม่สามารถที่จะ อธิบายออกมาเป็นคำพูดได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ก็เชื่อว่า ไม่ว่าจะเป็นความรักยังไง ความรักก็เป็นสิ่งที่สวยงามจริงๆนะคะ ก็ขอบคุณ ทุกๆคนอีกครั้งนะคะ
ขอบคุณหน่อยค่ะ